ตำรวจภูธรภาค 3 ค่ะเตรียมความพร้อมนะคะอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 นี้ค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 2 เมษายน 2567 ที่ห้องประชุม 3 กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 3 พลตำรวจโทถากุล นทีศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์ศรีลาเขตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมหน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรภาค 3 และหน่วยงานภาคีเครือข่ายจำนวน 12 หน่วย ประกอบไปด้วยจังหวัดนครราชสีมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา แขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 1 และ 2 และ 3 นะคะ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 5 นครราชสีมา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานสรรพสามิตภาคที่ 3 สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมา สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชสีมา และมูลนิธิกู้ภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ได้เข้าร่วมการประชุมบูรณาการเตรียมความพร้อม การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2567 โดยมีผู้แทนหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านจราจรและความปลอดภัยทางถนนในพื้นที่ทั้ง 8 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และตำรวจภูธรจังหวัดที่มีพื้นที่เส้นทางติดต่อกับตำรวจภูธรภาค 3 ค่ะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี สระบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว และขอนแก่นเข้าร่วมประชุม เพื่อสรุปมาตรการปฏิบัติแบบบูรณาการในการอำนวยความสะดวกด้านการเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2567 โดยหน่วยงานภาคีทุกหน่วยนะคะก็ได้รายงานต่อที่ประชุม แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่ ยานพาหนะ วัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมเอาไว้ เพื่อให้การปฏิบัติงานนั้นมีประสิทธิภาพ ตำรวจภูธรภาค 3 ค่ะได้เตรียมการบริหารจัดการ โดยในช่วงการควบคุมเข้มข้น 7 วันแห่งความสุข ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2567 นะคะ ก็จะเพิ่มความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนให้ได้มากที่สุด และกำหนดเปิดศูนย์อำนวยการความสะดวกด้านการจราจร ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2567 ของตำรวจภูธรภาค 3 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 เมษายน 2567 ค่ะ ทั้งนี้เพื่อกำกับดูแลนะคะ แล้วก็ติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัดในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ดูแลความปลอดภัยและก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางถนนให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 นี้ค่ะ ตามนโยบายของรัฐบาล ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุในทุกพื้นที่ โดยก็มีการวางแผนตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร และจุดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์จำนวน 374 จุด เตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วจำนวน 299 ชุด มีเครื่องตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์จำนวน 1,576 เครื่อง เครื่องตรวจจับความเร็ว 90 เครื่อง โดรนนะคะสำหรับตรวจสภาพการจราจรเส้นทางหลัก 13 ลำ ใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติงานทั้งสิ้น 5,110 นาย นอกจากนี้ก็ได้ร่วมกับหน่วยงานฝ่ายปกครอง ในการปรับรูปแบบจากจุดบริการประชาชน มาเป็นการตั้งด่านชุมชนแทนนะคะ ทั้งนี้ค่ะกำหนดแผนการตั้งด่านชุมชนจำนวนทั้งสิ้น 3,002 แห่งด้วยกัน เพื่อป้องปรามคนที่ดื่มสุราไม่ให้ขับขี่ออกจากหมู่บ้านชุมชน ไปเกิดอุบัติเหตุ หากเกิดอุบัติเหตุทางถนน เจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่รถที่เกิดเหตุทุกราย และถ้าหากพบว่ามีการดื่มสุราแล้วขับรถ จะดำเนินคดีโดยไม่มีข้อละเว้นค่ะ ในมาตรการเชิงรุกได้ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่สรรพสามิตพื้นที่ ออกตรวจและขอความร่วมมือร้านจำหน่ายสุราในชุมชนหมู่บ้านทุกแห่ง ให้ปฏิบัติตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 เช่น ห้ามจำหน่ายสุราในเวลาห้าม ห้ามไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ห้ามไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับบุคคลที่มีอาการมึนเมาจนครองสติไม่ได้ค่ะ